สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะ ไปเก็บเห็ดมาจ้ะพี่น้อง เข้าป่าได้ประมาณจัก15 ถึง 20 นาทีเนี่ยจ้ะกำลังพ้อเห็ดดีๆฝนตกลงมาเปียกเบิดเลยจำเป็นต้องกลับมาใส่ถุงมือค่ะสิตัดขาเห็ดจ้ะ เลยบ่ได้ตัดขาเห็ดอยู่ในป่าเนาะจ้ะเนาะ แล้วมาตัดอยู่บ้านจ้ะ ที่แรกว่าสิไปหาเบิ่งเห็ดดำอะจ้ะเห็ดแดง ทักแคนตาลอนเนาะจ้ะเนาะ ไปพ้อเห็ดผึ้งหวาน เห็ดออกหลายหลายแล้วฝนก็ตกแห้งแห้งเปียกหนาว จำเป็นเลยต้องได้กลับบ้าน ก็เลยได้มาส่ำนี้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเก็บบ่โดนเนาะจ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะจ๊ะเนาะ ที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งให้ยายโดนัทนำเด้อพี่น้อง แม่นฮอยทากหรือแม่นฮอยแกะฮอยอันเอ้ยบ่แม่น ฮอยอันกวางแคะกินจ้ะ เพราะว่าป่านี่ ป่าที่ยายไปเก็บมื้อนี้ มันกวางหลายไหมจ้ะ คิดว่าสิเป็นฮอยกวางมากกว่าบ่เห็นนั่นฮอยน้ำลายทากนะแต่ว่าเห็นแต่ฮอยฟันแทะ แทะเห็ดเนาะจ้ะเบิ่งแต่ดอกเนี่ยขามันก็กินไปหมดละเหลือแต่อันดอกถิ่มไว้ ฮอยกวางนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นฮอยแบบเนี้ยจั่งซี้แม่นอยู่ฮอยทาก แต่ว่าเนี่ยฮอยฟันใหญ่ๆเลย ฟันกวางคักๆดอกเห็ดก็ได้มีแต่ฮอย โจมตี <laughs> ฮอยทากฮอยกวาง คนก็อยากกิน สัตว์ก็อยากกิน แบ่งกันกินเนาะจ้ะ เฮาพ้อก่อนเฮาก็ได้กินก่อน ทากพ้อก่อนทากก็กินก่อนเฮา กวางพ้อก่อนเฮากวางก็กินไปก่อนเฮา ขาก็แน่นๆอยู่จ้ะเสียดายเด้นี่ขาบ่มีหนอนพร้อมเนี่ย แต่ว่าเหลือแต่ดอกขามันกวางมันกินไปหมดแล้ว แบ่งกันกินเนาะจ้ะ คนเทิงสัตว์โอ้ยอันนี้บ่ได้จ้ะ ใส่ก็ลืมเอาน้ำใส่เกลือ ใส่กะละมังไว้เนาะจ้ะจะได้แช่ไว้เลย ลืม ก็เลยสิต้อง ตัดให้มันแล้วซะ จังไปแช่ที่หลังเนาะจ้ะโอ้ยดอกนี้บ่ได้ขาจ้ะ ขนาดขาบักแข็งเลยเนี่ยได้แต่ดอกจ้ะ อากาศเน่าคักมื้อนี้ ฝนตก10 นาทีแดดออก3 นาที อุ้ยนี่ขางามจ้ะ ฉ่ำไปด้วยน้ำ แต่ก็บ่มีหนอนนะจ๊ะ คือมีอยู่บ่ บ่มีหนอนจ้ะแต่ว่าฉ่ำน้ำแห้ง ก็บ่เอานะจ๊ะ มันฉ่ำน้ำแห้ง ก็สิบ่เอา อากาศเย็นๆแบบนี้ อุ้ยนี่งามจ้ะมีหนอนเลยค่ะ ตัดชับๆเลยปันหัวมันน้ำ รู้สึกว่าเมื่อนี้เป็นอากาศเย็นๆคือจังงั้น หิมะลงทั้งภูเขานี่แหละ ถ้าเราอยู่เมืองหิมะเราสิรู้เนาะจ้ะถ้าอากาศเป็นจั่งใดจั่งใดเราสิรู้สึกได้เลยว่า ถ้าเย็นแบบนี้มันเย็นฝนสิตกหรือมันเย็นหิมะลงหยังสิแม่จ้ะ มื้อนี้รู้สึกว่าเย็นเย็นเย็นแบบเย็นคือจั่งน้ำแข็งนี่ไหมจ๊ะ คาดว่าหิมะลงเทิงภูเขาแน่นอน โอ้ย อันนี้ไม่ได้จ้ะ โอ้ย อันนี้ไม่ได้ <coughs> ตอนแดดออกอุ่นๆ ตอนนี้แดดหมดแล้ว หนาวเย็นเยียบเลย หิมะลงเทิงเขาแน่ๆเลย แต่รู้สึกแบบเนี้ย สิต้องได้ดังไฟแล้ว ดังไฟฝิงในบ้าน แฝด ลูกน้อยก็มี โอ้ย ลูกน้อยก็มีก็บ่ได้จ้ะ เป็นหนอน ดอกใหญ่หั้นบ่เป็น ดอกใหญ่บ่มีหนอน หรือมีอยู่บ่ เอ้ย มีเคิ่งหนึ่งจ้ะ ขา บ่เอานะจ๊ะ ขามัน มีเคิ่งเดียวก็บ่เอา เอาแต่ดอกนี่แหละ เดี๋ยวแกงเที่ยวหน้าสิแกงใส่ผักติ้ว ลองเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าแกงซุเทื่อยายสิแกงใส่อัน ยังเอาบักขาม โอ้ย นี่ก็บ่ได้ ใส่บักขามเปลือกเปียกเนาะจ้ะ พอดีว่า มาคิดพ้อว่า มีผักติ้วอยู่นี่ ลูกสาวส่งมาให้แต่เมืองไทย ตากแห้งๆ แล้วก็ส่งมา โอ้ย เสียดายเด้ ขาใหญ่ๆ แหม แหม เป็นเชื้อรา ฉ่ำไปด้วยน้ำเนาะจ้ะเนาะ ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำ Before after คือห่างไกลกันแท้เบิ่งนะ ที่แรกดอกบักใหญ่หนึ่ง <laughs> คนที่ได้แหม คือห่างไกลกันแท้กับอัน ตอนแรกนะ นี่เป็นจั่งใด ฮอยทากกินสิยายโดนัทตัดออกนะจ๊ะตัดออกหมดเลยเด้ ยายบ่ไว้เด้คันเห็นฮอยทาก ลางคนเขาเจ้าก็บ่ตัดออกนะจ๊ะ ยายโดนัทบ่เอาไว้เลยแหละ อันนี้ก็ ขาบ่มีหนอนจ้ะแต่ว่า ขามันเป็นฟองน้ำแล้วเนาะจ้ะมันถูกน้ำหลาย ก็บ่เอาจ้ะพี่น้อง เอาเท่าที่เอาได้เนาะจ้ะเนาะ จุ่มนี่ก็ คาดว่า สิรอดบ่ เห็นหัวหนอน 2-3 หัว อยู่ขาเนาะจ้ะ ดอกนี้จ้ะ ห้อยนี่ห้อยกวางจ้ะเนี่ยห้อยกวาง ถ้าทากมันสิบ่กินขนาดนี้นะ อันนี้คือห้อยกวางจ้ะ กวางมันก็มักกินนะจ๊ะ ถ้าทากสิเป็นห้อยแบบนี้จ้ะ ห้อยแขวแบบนั้นเป็นห้อยกวาง หรือไม่ก็หมาป่า <laughs> มีหมาป่าด้วยจ้ะแถวบ้านยายอยู่นี่เคยเห็นอยู่ แต่ว่ามันสิบ่ใครออกมาให้คนเห็นง่ายๆเนาะ ยายเคยเห็นเทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อประมาณนี้แหละโดนแล้วล่ะ ไปเดินออกกำลังจ้ะมันก็อยู่ของมันหมดแหละมันก็บ่มายุ่งกับเฮาดอก เอ้ยอันนี้ก็ไปจ้ะค่ะ โอ้ย บ่รอดจ้ะ บ่รอดบ่รอด เฮ้ย เสียดายเด้ ก็ มื้ออื่นก็บ่ได้ไปเข้าโคกเข้าป่าเนาะจ้ะนี่ขานี่ยายก็สิถิ่มไว้ป่าข้างบ้านยายนี่จ้ะ เชียบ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 หนอนเพียบ เชียบเชียบหนอนเพียบ นี่จ้ะสรุปแล้วก็ได้แต่ดอก เห็ดผึ้งหวานหน้าฝนนี่บ่ต้องห่วงจ้ะ ทำใจไว้เลยว่าต้องได้ เก็บมาหลายก็สิได้น้อยๆ เพราะว่ามันสิเน่าเนาะจ้ะ สิเป็นหนอน เป็นหนอนหลายกว่าที่สิได้ดี เป็นหนอนไวไวเห็ดอันนี้ หนาวเย็นจ่อยๆ ยัง อีกจักนาทีล่ะ โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า อย่าลืมนะจ้ะ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้ยายโดนัทนำเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย